ๆใครเชียร์อาเจกส่งเสียงดังๆ
ใครเชียร์เดอะซันขอเสียงดังๆ
จะเป็นหน้าหนึ่งหลายฉบับนะครับ
ค่ะ
ที่ท่านทำผลงานมาทั้งหมดเนี่ยนอกจากทำเพื่อคนไทยแล้วยังท่านทำให้หลานดูด้วยนะครับผมครับ
เดิน หาสัญญาณ
แต่ว่าผมมั่นใจว่าถ้าทำโพลเนี่ยอาเจกชนะแน่นอนใช่ไม่ใช่ ขอเสียงกองเชียร์อาเจกดังๆ
ใครว่าเพื่อไทยเกิน200แน่ๆตามที่อาเจกบอกขอเสียงดังๆ
สัญญาณไม่มี ยังเดินมาทางนี้ป่ะ
อันนี้เราว่าตามครอบครัวเพื่อไทยเพราะท่านหัวหน้าครอบครัวอยู่นี้เราก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอาเจกไปด้วยเลยนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับนะสวัสดีครับเดินหาสัญญาณ
ได้นั่งแน่นอน20 บาทครับ
ไม่ค่อยมีนะท่านผู้
ตลอดสายครับ
บ้านเพื่อคนไทยได้อยู่แน่นอนค่ะ
ชมนะครับนะสัญญาณไม่ค่อยมี
แน่นอนครับ
ค่ะ
ทีนี้ผู้ปราศัยท่านต่อไปท่านบอกว่าขอเคลียร์พื้นที่นิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าพอพูดเสร็จปั๊บเนี่ยต้องรีบเดินทาง
สวัสดี FC นะครับนะช่อง YouTube โสกพระนะครับนะโสกพระทั่วไทยใน YouTube นะ แอดมินนะครับ
ค่ะ
ลำพูนเชียงใหม่ป้ายหน้ารออยู่ครับผม
นะเดินหาสัญญาณนะ
ใช่ค่ะ
เราอยู่ที่ลานคนเมืองนะครับนะเวทีปราศัยของ
เอาละฮะ พบกับ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
สสพรรคเพื่อไทยนะครับนะ 33 เขตนะครับนะ
ที่พรรคเพื่อไทยภูมิใจนำเสนอครับ
ก็วันนี้นะครับคุณ
วันนี้ผมไปเจอท่านที่พรรค
ยศชนันวงศ์สวัสดิ์นะครับก็จะขึ้นเวทีด้วยนะครับนะท่านผู้ชมนะ
ท่านถามว่าพี่ครับ มีที่ไหนจะชวนผมไปดีเบตอีกไหม พร้อมจะดีเบตทั่วไทยครับตอนนี้
ก็ตอนนี้เวลา 19 นาฬิกานะครับนะท่านผู้ชมนะ
รายการทีวีจัดให้ไม่ไหวแล้วครับ
ขออภัยสัญญาณไม่ค่อยมี
พร้อมดีเบตตลอดเวลาครับเสียงปรบมือเสียงเฮและเสียงกรี๊ดดังให้กำลังใจ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับผม
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ FC นะครับ ต้องขออภัยนะแอดมินเนี่ยขึ้นหายนะ
เพื่อไทยทำได้
ไหนคนไหนเป็นแฟนยศชนันวงศ์สวัสดิ์ พี่น้องกรุงเทพมหานครที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง
โอ้สัญญาณไม่มี
ได้มายืนอยู่ท่ามกลางพี่น้องคนทำงานพ่อค้าแม่ขายพนักงานออฟฟิศวินมอเตอร์ไซค์ทุกคนที่เป็นกระดูกสันหลังของกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศครับเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจการค้าการลงทุน
สัญญาณไม่ค่อยมี
ชื่อกรุงเทพบอกตรงตัวว่าเป็นเมืองของเทวดา ผมถามกลับกับพี่น้องคนกรุงเทพมหานครว่า ท่านมีความสุขอย่างชื่อเมืองไหม
สัญญาณไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชมโทษครับ
คนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครรายได้ไม่พอรายจ่าย
ไปด้านหน้าไม่ได้เลย
คือคนกรุงเทพมหานคร ทำงานหนักขึ้นแต่ชีวิตยากลำบากมากกว่าเก่า
เดินหาสัญญาณเดินหาสัญญาณ
นี่คือเหตุผลครับที่พรรคเพื่อไทยมาในวันนี้พวกเราอาสามา
ก็มากันเยอะนะครับนะแต่ว่าแอดมินเนี่ยต้อง
เพื่อเปลี่ยน คนไทยทั้งระบบ
นะครับนะ
เพราะพรรคเพื่อไทยมุ่งเน้น
ครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับนะคนมากันเยอะนะท่านผู้ชมนะ
ตรงไปที่การนำพาประเทศให้หลุด
แล้วก็
วงศ์สวัสดิ์ วันนี้อาจารย์เชนจะนำประเทศไปสู่ความเจริญด้วยการนำเทคโนโลยีโบราณนะ เพื่อไทย 400 คน 400 เขตดังๆ คือนโยบาย พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองแรกที่นำเอานโยบายมาหาเสียงนำส่งนโยบายเหล่านั้นถึงมือพี่น้องประชาชนจริงๆ ตั้งแต่ครบ1 ปีรัฐจะจ่ายฟรี1 งวดดีไม่ดีต่อลมหายใจสามารถยืนขึ้นได้อย่างแข็งแรงอีกครั้ง